สวัสดี ชาวโลก เอดส์มะเร็ง
มะเร็งเต้านม
เต้านมอีก
ไข้หวัดใหญ่ 2009 ไวรัสตับอักเสบบี
เออ เออ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนอักษานะ ดูดูดู แล้วกูจะหมุนทำไมเนี่ย
อ้าวแล้วเรามาทำอะไรกันเนี่ย
เรามาทำอะไรอีกแล้วครับ
ถ่ายรูป
จมูกลอกอะวันนี้เพื่อนแดง
ว่างจัดอะว่างจัดอะ
ไม่รู้หมาที่นอนไม่เกี่ยว
มาหาที่นอนนะ แต่หมอนผมแล้วไม่นอนกลางถนนด้วยอะคิดดูดิ
หาที่นอนนอกบ้าน
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ไม่มีคำบรรยายอะไรก็
ดูดูลำพ
คิดถึงเธอมากเลยอ่ะ
คุยกับผู้ชายแล้ว
คุยเพื่อนผมก็คุยกับผู้ชายนะครับ
คุยกับแฟนอยู่
ผู้หญิงผู้ชาย
อย่ารู้เลย
เย้
โอเค
ถ้าจูเขาเท่มากโอเคแค่นั้นแหละฝันดีนะ ฝันดีทุกคนเลยนะ
เออ